นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวานานิจา อารามรุขเจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมา สัพพดุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจา สังฆัญจาสรณังคโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมาปัญญายาปัสสติ ดุขังดุขสมุปาทัง ทุกขสาจาติกมัง อริยังจัตถังขิกังมัคขัง ทุกโขปสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมา สัพพดุขาปมุจจติ